ทำเอามัมหมีไทยเดือดสุดๆ เมื่อพี่จีนก๊อปเกรดเอหมีมาการีน แข่งกับน้องหมีเนย มาสคอตที่เรียกได้ว่ากำลังฮอตสุดๆ จนถือเป็นอินฟูสาวหน้าใหม่ ตัวแทนร้านขนม Butterbear ไปแล้ว
น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหม
ด้วยความน่ารักสดใส จนดึงดูดให้ทั้งไทยและเทศแห่มาเจอตัวเป็นๆกันจนห้างแตก โดยเฉพาะชาวจีนที่ยอมบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาถึงหน้าร้าน แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้พวกเขาอาจไม่ต้องถ่อมาถึงไทยแล้ว เพราะล่าสุดพี่จีนเองก็มีหมีเนยร่างโคลนเป็นของตัวเองแล้วเหมือนกัน เชื่อไหมว่าตอนนี้มีสารพัดหมีผุดขึ้นมาเลียนแบบเต็มไปหมด ทั้งร่างอ้วนร่างผอมหลากสีสันปั้นขึ้นมาเลียนแบบ แต่หลายคนก็ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ยังไงก็สู้น้องหมีเนยตัวจริงไม่ได้ ที่ตลกร้ายคือน้องหมีก๊อปบางตัวลอกมาเสมือน ต่างกันแค่สีขนเท่านั้นเอง จนชาวเน็ตไทยให้ฉายาว่าหมีมาการีน พร้อมกับตั้งคำถามว่าร่างโคลนทั่วจีนแบบนี้ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องนี้ ดรพีท พีรภัทร ฝอยทอง ทนายความและที่ปรึกษาทางกฎหมาย ช่วยไขข้อสงสัยไว้ให้แล้วว่า ก่อนจะไปตอบเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ อยากให้ทำความเข้าใจกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาที่เป็นภาพใหญ่ของเรื่องนี้ก่อน เพราะในรายละเอียดของกฎหมาย มันจะถูกซอยออกมาเป็นสองประเด็นหลักๆ คือเรื่องลิขสิทธิ์กับเรื่องเครื่องหมายการค้า พูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ก่อน มันคือการคุ้มครองงานสร้างสรรค์ต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นอัตโนมัติทันทีที่เจ้าของผลงานสร้างสรรค์บางอย่างขึ้นมา โดยที่ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียน และจะคุ้มครองไปตลอดชีวิต จนกระทั่งอีก ห้าสิบ ปีหลังเจ้าของลิขสิทธิ์คนนั้นเสียชีวิต แล้วหลังจากหมดลิขสิทธิ์เมื่อไหร่ คนอื่นถึงจะสามารถหยิบผลงานชิ้นนั้นไปดัดแปลงทำซ้ำได้ เพราะงั้นถ้าถามว่าฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์หมีเนยได้ไหม ทนายพีทตอบว่าอาจจะทำไม่ได้ เพราะใครๆก็วาดภาพหมีได้ ถือเป็นสิ่งที่ออกแบบแล้วดูคล้ายกันได้ง่าย แต่ถ้ามาดูในรายละเอียดของการสร้าง character แล้วเจอรูปแบบบางอย่างที่เฉพาะเจาะจง ก็อาจจะชัดเจนว่ามีความแตกต่างกัน ซึ่งในส่วนนี้เจ้าของลายเซ็นทุกคนจะได้รับการคุ้มครองด้านลิขสิทธิ์ในแต่ละแบบที่ตัวเองสร้างขึ้นมาอยู่แล้ว
Butterbear ถามว่าลิขสิทธิ์มีไหมถ้าถามผมส่วนตัวผมมองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไร มันก็เป็นแค่ตัวมาสคอตเพราะฉะนั้นเนี่ยมาสคอตที่เป็นรูปหมีใครๆก็ทำได้
แต่ถ้าพูดถึงอีกประเด็นคือแง่มุมเรื่องเครื่องหมายการค้า ว่าการก๊อปครั้งนี้ของพี่จีนละเมิดตรงจุดนี้หรือเปล่า ก็ต้องดูว่าถ้าทาง Butterbear จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าไว้แล้ว และในตอนจดมีรูปน้องหมีเนยอยู่ในเครื่องหมายการค้านั้นด้วย คนอื่นๆก็จะเอาไปดัดแปลงหรือทำซ้ำไม่ได้ เพราะถ้าจดทะเบียนแล้ว ไม่ว่ากี่มาสคอตที่ก๊อปน้องหมีเนย ต่อให้ดัดแปลงแค่เปลี่ยนสีขนหรือเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็ถือว่าผิดกฎหมายอยู่ดียกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าร้าน Butterbear จดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ในประเภทร้านอาหารและเครื่องดื่ม และสมมติว่ามีร้านใกล้กันใช้มาสคอตที่คล้ายหมีเนย เพื่อโปรโมทร้านกาแฟ แบบนี้ถือว่าผิด เพราะติดปัญหาเรื่องเครื่องหมายการค้า ซึ่งจะคุ้มครองครอบคลุมสินค้าหรือบริการที่จดทะเบียนไว้ รวมถึงสินค้าที่ใกล้เคียงกัน แต่ถ้ามีคนใช้มาสคอตคล้ายหมีเนย หรือเครื่องหมายการค้าคล้ายๆกันบนผลิตภัณฑ์ยาสระผม แบบนี้อาจจะไม่ผิด เพราะไม่ครอบคลุมเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนเอาไว้
เขาทำเป็นตัวมาสคอตแล้วก็แต่งเดินเล่นอย่างเดียวของเขา มันก็ไม่ได้ผิดอะไร เคยเห็นใช่ไหมแบบพวกคอสเพลย์แบบเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร
จุดที่ต้องสังเกตอีกอย่างคือ ต้องดูว่าน้องหมีเนยตัวต้นฉบับที่ไทย ถ้าขึ้นทะเบียนเครื่องหมายการค้าไว้ ตัวกฎหมายนั้นครอบคลุมไปถึงในประเทศจีนด้วยหรือเปล่า
เครื่องหมายการค้ามันก็ต้องไปจดในแต่ละประเทศเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าการจดในประเทศอื่นเนี่ยเราสามารถจดในกรมทรัพย์สินทางปัญญาของบ้านเราเองก็ได้นะเขาก็มีเครือข่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ